น้องพอดเล่นอะไรครับเอเล่นกับพี่หมีล่ะเล่นกับพี่หมีล่ะครับเล่นกับพี่หมีล่ะเล่นกับพี่หมีล่ะครับน้องพอดเล่นกับพี่หมีล่ะครับพี่หมีรักน้องพอดไหมครับอมอะพี่หมีรักน้องพอดไหมครับ ไหมครับพี่หมีรักน้องพอดไหมครับโอ้โหพี่หมีไม่รักเหรอพี่หมีไม่รักเหรอฮะเฮ้ดีใจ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 อดีใจดีใจคุณยายคุยด้วยโอ้โอ้ đang đi chân chạy